ส่วนข่าวนี้ค่ะชาวบ้านโทรบอกคุณตำรว
ว่า
จมาตรงนี้หน่อยตรงรั้วสถาบันเนี่ยเด็กช่าง
มีอะไรอ่ะ
สถาบัน
มารวมตัวกัน
โอ้
แล้วมากันเยอะเลยเดี๋ยวอริจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีการทำร้ายหรือเปล่ามาเร็วๆเลยนะคุณตำรวจรีบไปเลยค่ะเมื่อคืน 4 ทุ่มกว่าๆตำรวจไปเลยนะสภ.เมืองฉะเชิงเทรานำกำลังไปตรวจสอบแล้วก็เจอเนี่ยมารวมตัวกันอยู่หน้าสถาบันอาชีวะชื่อดังในตัวเมืองฉะเชิงเทราค่ะชาวบ้านนะเขาร้องเรียนมาแล้วชาวบ้านเขากลัวไงถ้าอยู่เยอะขนาดนี้เจอฝั่งตรงข้ามจะมีการสู้รบมีรบราฆ่าฟันเหมือนสนามรบกันหรือเปล่าทีนี้พอตรวจสอบดูเนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะเป็นศิษย์เก่าเป็นนักเรียนช่าง20
นี่ไงมาละ
กว่าคนใส่ช็อปด้วย แล้วในมือมีอะไรมีธงสถาบันแล้วก็มีรูปของอดีตเด็กช่างที่ตายแล้วค่ะเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็มีรูปมาตั้งอยู่เจอขวดเบียร์เห็นไหมเจอขวดเบียร์กินอยู่กินหมดแล้วอันนี้ในกรอบคือเป็นอดีตนักเรียนช่างที่เสียชีวิตนะ
อืม
ค้นตามตัวเอาค้นตามมอเตอร์ไซค์เปิดเบาะดูไม่เจออาวุธไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรกลุ่มนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหมก็วันนี้น่ะเสาร์ที่16
ฮะ
มีนาเนี่ยจะมีงานสถาปนาโรงเรียน
โอ้โหให้ระวังให้ระวังเลย
อ๋อ
ผมก็ระวังอยู่ไงครับพี่เบิร์ต
เออ
ผมระวังว่าเดี๋ยวไอ้ฝั่งสถาบันคู่อริจะมาพ่นสีใส่รั้วกำแพงสถาบันผมผมก็ต้องมารวมตัวกันเฝ้าหน้าสถาบันดิพี่เบิร์ตเข้าใจไหมพี่เบิร์ต
อ๋อ ครับ
นี่
เข้าใจพวกพี่ไหมอ่ะ
เลิกไม่กลับนะ เดี๋ยวจะเอากองร้อยฝูงชนมากวาด
พี่ไม่เชื่อ มีอะไรเดี๋ยวผมรับจบคนเดียวเลย มึงไม่ต้องรับจบ มีอะไรก็โทรหาตำรวจอย่างเดียวอ่ะ เขาไม่มีอะไรแน่นอน อยากให้เองก็กลับบ้านไปนอนพรุ่งนี้จะ อยู่กรุงเทพแล้วกลับบ้าน อ่ะหรือจะใครก็ใครครับเพื่อนเอาแล้วเองมายังไง มารถไฟครับ มารถไฟกลับไม่ได้แล้วจะพักยังไง ครับ จะพักที่ไหนเอามีไร มีที่ให้นอนเหรอ ผมหนักนอนแม้ตัวครับ
ตรงนี้มันใช้ที่นอนเหรอ
เออ
ผมพูดคุณจะไม่เข้าใจเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงอะเห็นไหมแต่ละคนคือแบบมารถไฟอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
ตำรวจก็เลยถามว่าจะนอนไหนอะก็ผมนอนวิทยาลัยอะนี่ค่ะคุณผู้ชมตำรวจอะไปคุยทีแรกก็จะบอกให้กลับบ้าน
เออ ฮะ
ครับ
ก็นึกว่าอยู่ในพื้นที่แบบใกล้ๆตรงฉะเชิงเทราไงแต่ท้ายที่สุดหลังจากที่คุยแล้วนะ
เออ
ฮะ
การรวมกลุ่มกันเนี่ยที่อยู่หน้าสถาบันเนี่ยพวกนี้เขาก็ยอมที่จะเดินทางกลับแต่ว่าก็ยังมีอีกพวกนึงนะอีกจำนวนนึงอะที่ใส่เสื้อช็อปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทั่วเมืองทีนี้ตำรวจก็เลยต้องประสานขอกำลังจากทางหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยออกลาดตระเวนทั่วเมืองเลยป้องกันไงไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดเหตุอะไรที่มันไม่ดี
ครับ
เออวันสถาปนาด้วยเนาะ
ใช่ใช่วันนี้
ฮะ
วันนี้เลยนะ
อ่ะ ค่ะ